19 ครับ ให้โครงสร้างแกรไฟต์มานะครับ แล้วก็บอกว่าแกรไฟต์เนี่ยลักษณะของมันจะเป็นชั้นๆอย่างนี้ใช่ไหมตามรูปนี้ก็ชัดเจนนะครับ แกรไฟต์จัดว่าเป็นโครงผึกร่างตะข่ายครับ แล้วก็เป็นตัวที่ประกอบแต่คาร์บอนอย่างเดียวนะครับ อะตอมทั้งหมดตรงนี้คืออะตอมของคาร์บอนนะ มีแต่คาร์บอนเท่านั้นครับภายในแกรไฟต์ ทีนี้ด้วยความที่เป็นโครงผึกร่างตะข่ายเนี่ยก็คือมันจะจับกันค่อนข้างจะแน่นมากครับคำว่าจับกันแน่นมากเนี่ยหมายถึงว่าภายในแผ่นเนี่ยครับภายในแผ่นของมันเนี่ยภายในแต่ละชั้นนะครับ ภายในชั้นเดียวกันเองเนี่ยจับกันแน่นครับ แต่ว่าระหว่างชั้นอย่างเงี้ยครับมันสามารถหลุดออกจากกันได้ค่อนข้างง่ายครับ แกรไฟต์เนี่ยก็เลยสามารถเอามาทำเป็นไส้ดินสอได้ครับ เพราะว่าไส้ดินสอเนี่ยก็เกิดจากการที่ชั้นแกรไฟต์นะครับ มันหลุดออกไปครับ หลุดออกไปจากไส้ดินสอ แล้วไปติดบนกระดาษได้ครับ อันนี้คือการหลุดลอกนะครับ ระหว่างชั้นนะเห็นไหมอย่างเช่น เวลาเขียนไปนะครับ เวลาเขียนไปเนี่ยชั้นตรงนี้ครับมันอาจจะหลุดไปก็ได้ครับ แล้วก็ติดอยู่กับกระดาษครับ อันนี้นะครับอธิบายลักษณะคร่าวๆนะ อาจจะติดไปครับอยู่กับกระดาษอย่างนี้ก็ได้ครับ เป็นการแสดงให้เห็นครับว่าตัวของแกรไฟต์เนี่ยจริงอยู่ว่าภายในชั้นเดียวกันจับกันค่อนข้างแน่น เป็นโครงผึกร่างตะข่าย แต่ว่าระหว่างชั้นเนี่ยครับมันสามารถหลุดออกจากกันถลายออกจากกันได้ค่อนข้างจะง่ายนะครับ ก็เลยสามารถนำมาใช้เป็นดินสอเขียนได้นะโอเคนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าข้อนี้เนี่ยมีการเอาเทปกาวครับมาแตะที่ผิวแกรไฟต์แล้วดึงจะได้สิ่งที่เรียกว่าแกรฟีนออกมาครับ และถามว่าโครงสร้างใดคือแกรฟีนเคครับก็ชัดเจนนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นการลอกครับ ลอกชั้นของแกรไฟต์เนี่ยให้หลุดออกมาติดกับเทปกาวครับ ไอตัวที่หลุดออกมาเนี่ยครับก็ต้องเป็นลักษณะของชั้นแกรไฟต์ใช่ไหมซึ่งจะตรงกับข้อ 5 ครับ ข้อ5เนี่ยครับเป็นลักษณะของชั้นแกรไฟต์1ชั้นพอดีครับ ที่มั่นใจนะครับว่าเป็นข้อ 5 ไม่ใช่ข้อ3เนี่ยเพราะข้อนี้บอกไว้ชัดเจนครับว่าที่ลอกออกมาเนี่ยมันคือแกรฟีนนะครับ จะเรียกว่าแกรฟีนได้นะครับ มันควรจะมีแค่ชั้นเดียว ถ้ามีเป็น 3 ชั้นแบบนี้ครับ อันนี้เนี่ยเรายังเรียกมันว่าแกรไฟต์อยู่นะครับโอเคไหมคำว่าแกรไฟต์เนี่ยก็คือมีการอยู่กันครับเป็นหลายๆชั้นซ้อนกันอย่างนี้นะ แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ลอกมาครับ แล้วเป็นชั้นเดียวเดี่ยวๆอย่างนี้เนี่ยเราจะเรียกมันว่าแกรฟีนครับ อันนี้ข้อแตกต่างนะ ข้อนี้ตอบข้อ 5 ได้เลยครับว่าเป็นแกรฟีนครับ เป็นแค่ชั้นเดียว 20 ครับ 20 ข้อนี้ให้รูปแกรเฟนมานะครับ ให้แกรเฟนมาแล้วก็ถามสูตรอย่างง่ายเลยนะ จริงๆแล้วข้อนี้ก็ไม่ซับซ้อนมากครับ เราจะรู้สึกสับสนกับชื่อมันเฉยๆนะ เรามาลองดูครับ สิ่งที่ให้มาเนี่ยมันคือแกรเฟนครับ แกรเฟนก็คือแผ่นของแกรฟีนครับที่มีการเติมไฮโดรเจนเข้าไป แกรฟีนคือคำตอบของข้อก่อนหน้าครับ ก็คือแผ่นนี้ครับ แผ่นนี้ก็คือแกรฟีนนะครับ และแกรฟีนมาจากไหน แกรฟีนเนี่ยเดิมทีมันก็คือชั้นชั้นหนึ่งของแกรไฟต์ครับโอเคนะ ชื่อจะคล้ายกันนิดนึงนะครับ แกรไฟต์เนี่ยก็คืออยู่กันเป็นหลายๆชั้นครับ ถ้าลอกออกมาเนี่ยแค่ชั้นเดียวเดี่ยวๆจะเรียกว่าแกรฟีนครับ ทีนี้พอแผ่นแกรฟีนเนี่ยมีการเติมไฮโดรเจนเข้าไปครับ ก็จะกลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าแกรเฟนครับ อันนี้ครับคือแกรเฟนนะโอเคนะครับ แยกให้ออกนะ หลายๆชั้นเรียกแกรไฟต์ แบบชั้นเดียวเนี่ยจะเรียกว่าแกฟีน ถ้าแกฟีนครับมีการเติมไฮโดรเจนก็จะเรียกว่าแกเฟนครับ โอเคนะครับ แต่ว่าข้อนี้ไม่ได้ซีรีส์เรื่องชื่อครับ เขาอยากให้เราดูครับที่แผ่นของแกเฟนที่เขาให้มาเนี่ย แล้วบอกว่าสูตรอย่างง่ายของมันเขียนยังไงครับ สูตรอย่างง่ายก็คือสัดส่วนอย่างต่ำครับ จะเขียนสัดส่วนอย่างต่ำได้เนี่ยต้องมาดูที่โครงสร้างครับ แล้วก็ดูว่าหน่วยซ้ำของมันเนี่ยครับแต่ละหน่วยเนี่ยสูตรเป็นยังไงครับ เราลองดูนะครับ โครงสร้างนี้ก็มองไม่ยากมากนะ เขาบอกไว้ชัดเจนครับว่าสีดำเนี่ยคืออะตอมคาร์บอนใช่ไหม สีขาวคืออะตอมไฮโดรเจนครับ ลักษณะหน่วยซ้ำของมันชัดเจนครับก็คือส่วนนี้มีคาร์บอน 1 ตัวไฮโดรเจน 1 ตัวครับ อันนี้ครับคือ 1 หน่วยของมันแล้วครับ แล้วถัดออกมาครับ ถัดออกมาตรงนี้เห็นไหมตัวหนึ่งเนี่ยสีดำครับ อีกตัวหนึ่งก็สีขาวเหมือนกันเปี๊ยบเลยครับ อันนี้ครับก็คืออีก 1 หน่วยครับ กลับหัวอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ โครงสร้างมันเป็น3มิตินะ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เห็นไหม คาร์บอน 1 ตัว ไฮโดรเจน 1 ตัวครับ จะเห็นว่าหน่วยซ้ำนะครับในแต่ละหน่วยที่เราพอจะแยกออกมาได้เนี่ย เวลาแยกออกมานะครับ สามารถแยกออกมาหน่วยซ้ำๆนะครับ แยกออกมาเป็นคาร์บอน 1 ตัว ไฮโดรเจน 1 ตัวในแต่ละหน่วยได้แบบนี้เลยครับ เป็นก้อนนะครับที่ประกอบด้วยสีดำก้อนหนึ่งสีขาวก้อนหนึ่งครับ แยกอย่างนี้เนี่ยได้ทุกหน่วยเลยครับ เห็นไหมแสดงว่านี้คือลักษณะหน่วยย่อยที่สุดของมันแล้วครับ รูปนี้ดูไม่ยากมากนะ จะเห็นว่าแต่ละหน่วยที่ซ้ำๆกันเนี่ยประกอบไปด้วยสีดำก้อนหนึ่งสีขาวก้อนหนึ่งเหมือนกันหมดครับ แสดงว่านี้คือหน่วยย่อยครับ หน่วยย่อยของแผ่นแกเฟนนะครับ ในเมื่อตรงนี้เนี่ยคือหน่วยย่อยครับ ก็สามารถเอาสูตรของหน่วยย่อยตรงนี้ครับที่ประกอบไปด้วยคาร์บอนกับไฮโดรเจนเนี่ยเป็นคำตอบข้อนี้ได้เลยครับ เพราะว่าสูตรอย่างง่ายเนี่ยมันคือสัดส่วนอย่างต่ำนะครับของภายในโครงสร้างนะ โครงสร้างนี้เนี่ยอาจจะมีคาร์บอนกับไฮโดรเจนมหาศาลเลยครับ แต่ว่าพอคิดเป็นหน่วยย่อยเนี่ยครับจะเห็นว่าแต่ละหน่วยย่อยประกอบด้วยคาร์บอน 1 ตัวไฮโดรเจน 1 ตัวนะครับ สูตรอย่างง่ายเราสามารถเอาหน่วยย่อยของมันเนี่ยครับมาตอบได้เลยครับ ก็ตอบข้อ 2 นะ โอเคนะครับ ข้อนี้ก็ถือว่ามองไม่ยากมากนะครับ โครงสร้างที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างชัดเจนครับว่าประกอบไปด้วยคาร์บอน 1 ตัวไฮโดรเจน 1 ตัวในแต่ละหน่วยย่อยครับ
ก็จบไปแล้วนะครับ ใครอยากติดตามข้อต่อไปนะครับ มาติดตามได้ที่แฟนเพจ MegaChem คลายทุกปมในเคมีม.ปลายนะครับ หรือว่าติดตามทาง YouTube Channel เคมีพี่พี MegaChem นะครับ ติดตามได้ 2 ช่องทางนะ ในส่วนของคอร์สเรียนครับ ถ้าเกิดว่าน้องคนไหนนะครับ อยากเรียนคอร์สเรียนของพี่นะครับ ที่มีการสอนอย่างละเอียด แล้วก็ปูพื้นฐานให้อย่างแข็งแรงเลยนะครับ ก็สามารถมาลงเรียนได้นะครับ ตัวคอร์สเนี่ยแบ่งเป็นคอร์สเนื้อหาแล้วก็คอร์สตะลุยข้อสอบนะครับ เนื้อหาเขาก็แบ่งเป็นม.4 ม.5 ม.6 นะครับ การเรียบเรียงเนี่ยก็เรียบเรียงนะครับ ตามหลักสูตรล่าสุดของสสวท แล้วนะ ซึ่งคอร์สตรงนี้นะครับ พี่เรียบเรียงเนี่ยนอกจากตามหลักสูตรปัจจุบันเพื่อให้น้องสามารถเรียนประกอบที่โรงเรียนได้แล้วนะ พี่ยังมีการเรียบเรียงนะครับ เนื้อหาเนี่ยโดยเน้นนะครับ ตามข้อสอบที่มีการออกสอบนะครับ ในสนามสอบ 9 วิชาสามัญและ PAT2 นะครับ น้องสามารถใช้ในการเตรียมตัวสอบเข้ามหาลัยได้ด้วยนะครับสำหรับคอร์สตรงนี้นะ โอเคนะครับ ซึ่งภายในครับก็มีเอกสารครับที่มีภาพประกอบสีสันสวยงาม รวมไปถึงใน part คำนวณต่างๆนะครับ เวลาพี่สอนเนี่ยประเด็นหรือว่าสูตรต่างๆเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีการเอาโจทย์นะครับ มาแทรกให้น้องทำทันทีเลยนะ เพื่อให้น้องสามารถเรียบเรียงได้นะครับ ว่าความรู้ตรงนี้จะใช้ในการวิเคราะห์โจทย์แก้โจทย์ได้ยังไงนะครับ โอเคนะครับ ตัวคอร์สเรียนตรงนี้เรียนผ่านระบบออนไลน์นะครับ เรียนในกลุ่ม Facebook ครับ ดังนั้นถ้าน้องมีอุปกรณ์ที่สามารถดูวิดีโอใน Facebook ได้ก็สามารถเรียนคอร์สตรงนี้ได้สบายๆนะครับโอเคไหม ซึ่งคอร์สตรงนี้ครับมีระยะเวลาในการเรียน 3 ปีครับ ภายใน 3 ปีเนี่ยจะเข้าดูกี่ชั่วโมงก็ได้ครับ ไม่มีการนับ ไม่มีการจำกัดชั่วโมงเรียนนะครับ เรียนได้เต็มที่เลยครับใน 3 ปีนะ แล้วก็ที่สำคัญครับใน 3 ปีนี้เนี่ยพี่จะคอยอัปเดตนะครับข้อสอบปีใหม่เข้าไปให้ในกลุ่มเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นน้องไม่ต้องกังวลครับว่าเข้าเรียนไปก่อนแล้วเนี่ยจะตกหล่นข้อสอบใหม่ๆหรือเปล่านะครับพี่จะอัปเดตไปให้ใหม่เรื่อยๆทุกปีนะโอเคนะครับ ใครสนใจครับก็สามารถมาติดต่อทางแฟนเพจนะครับ หรือว่า add มานะครับที่ Line ID megachem12 นะครับ สามารถมาสมัครเรียนนะครับได้ 2 ช่องทางนี้นะ หรือว่าถ้ามีข้อสงสัยอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวคอร์สนะครับ ก็มาสอบถามนะครับได้ทาง 2 ช่องทางนี้เช่นกันนะครับโอเคนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับ